สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
แพนด้ากับบอร์ดเก
เออวันนี้เราจะมาแกะกล่องเกม
ม Euthia All In
เย้ใช่สวัสดีครับทุกคน
ใช่ปะ
วันนี้เรามาแกะกล่องเกม Euthia All In นะครับ
All In
คือเกมเนี้ย
ทำไมต้องมีคำว่า all in ไม่ใช่ all in หรอ หรือแค่ตัวเองกดมา all in มันก็เลยแบบ
แบบกด all in มาไง มันก็ต้องบอกว่า all in
ไล่ขิง
ไล่ขิง <laughs> อ่ะ เรามาเริ่มที่กล่องหลักกันก่อนเลยดีกว่าที่รัก คือเกมนี้โคตรหนักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบกิโลอ่ะ
กล่องหลักคืออันไหนอะนี่ปะ
อันที่แกะไปแล้วใช่อ่ะ
ใช่เราก็เลยเอาซีนออกไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
นี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้โห เป็นไงทุกคน คือหนักมากอะยกมือเดียวไม่ได้แน่นอนอ่ะ
คือหนูบอกเลยว่าถ้าใครมานั่งดูในไลฟ์อะจะเห็นแล้วว่าเราโชว์ไปแล้วอ่า
แกะไปนิดนึงแล้วใช่ ใครที่ยังไม่ดูไลฟ์สดนะ มาดูไลฟ์สด
ย้อนได้ ย้อน นี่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 
มาดูไลฟ์สดแพนด้ากับบอร์ดเกมได้
นี่เลย
อย่าไม่เอาพี่อยากทำอ่ะ
<laughs>
โอเค เรามาดูนี่
โอเค เปิดมาก็จะเจอนี่เลย
คู่มือนี่คือคู่มือ คู่มือโคตรหนา คู่มือหนามาก
ประมาณสามสิบหน้าปะ
สามสิบเก้าหน้า
เยอะมาก
คู่มือสามสิบเก้าหน้า ยังไม่พอนะ
ส่วนอันนี้นะคะ คือประมาณยี่สิบหน้า บอกว่า action ไม่ใช่ดิ
อันนี้ไม่ไม่ อันนี้คือ scenario ก็คือ
อ่าแบบแต่ละอย่างทำอะไรบ้าง
สถานการณ์ยังยังยัง
อ่า อ๋อ
แต่ละอย่างทำอะไรบ้างอยู่เล่มนี้
คืออันนี้
แต่ละอย่างทำอะไรบ้าง แบบว่าไอคอนของเกมเนี้ยเนี่ย อย่างพวกไอคอน
ตัวนี้ใช้ไปทำอะไร ตัวนี้คืออะไร
อ่าไอคอนนี้ทำอะไร ขวดยานี้ไปทำอะไร map นี้คืออะไร ยี่สิบเก้าหน้า
แล้วนี่
Player Aid มั้ง น่าจะอะไรสักอย่างที่ช่วยในการเล่นของผู้เล่นเนี่ยแหละอ่ะ
อืม
นี่ตัวละครที่รักโชว์ตัวละครเลยครับ ตัวละครของเกมนี้ คือเกมนี้เป็นเกมเก่าเนาะ ค่อนข้างเก่าแล้วเขาเอามาทำใหม่
และนี่นะคะ คือตัวละครต้องนี้อยู่ประมาณนี้นะ
อืม
ตัวละครของเกมนี้ตัวหนึ่ง
ตัวละครนะฮะ ตัวละคร
นี่หล่อมากดูดิซิกแพคคือแบบ
อ่า จริง art มันจะแบบว่าค่อนข้างเก่านิดนึงเนาะ เพราะว่าแบบว่าเป็นเกมเก่าแล้ว เป็นเกมแบบ feel แบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อย คล้ายๆ Mage Knight อะไรประมาณนี้
อืม ต่อไป นี
อืม
่
เท่เนาะ แต่ละตัวตัวนี้โคตรเท่อะ
โอ้ยตัวนี้เท่มากแบบไฟอะทุกคนดูใกล้ๆ
พ่อมด พ่อมดไฟอะไรประมาณเนี้ย
ต่อไปตัวสุดท้าย
นี่ตัวนี้ แล้วจะบอกเลยว่าเกมเนี้ย
พ่อหนุ่มหลังค่อม
ค่อนหุ่นหลังคอม miniature ของเกมเนี้ยค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาน track round หรือว่าคะแนนต่างๆเนาะ
ใช่ อันนี้
นี่นี่เป็น
ขออนุญาตแบบว่าไม่ต้องโชว์ทั้งหมดนะ เพราะว่าเรามีอีกหลายกล่องมากเลยอะอีกสามสี่กล่องเลยอะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะคะทุกคน
จริงน่าจะแกะ
แต่ว่าหนูจะให้ดูแบบนี้เลย ใกล้ๆ เห็นไหม สีฟ้า
อืม
สีส้ม สีน้ำตาล แล้วก็สีเทา ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย
อ่า เป็นแบบ elemental เนาะ แล้วแต่ละตัว detail ดีมาก อ่ะ เรามาดูตัวละครของเรากันดีกว่า ดูดิ
ขออนุญาตยืน
ตัวละครของเราตัวนี้ นี่ ก็จากการ์ดตัวละครเมื่อกี้เลย
หนูบอกเลยว่าตัวนี้คือเก็บรายละเอียดดีมาก
ใช่
หมายถึงแบบว่าทำ
เขาเหมือนอันนี้ลงเงาแล้ว
เออใช่ไหม
อันนี้น่าจะลงเงาแล้ว มันเลยแบบว่าดูแบบว่ามีมิติ
ดูดิ แบบงานเนี้ยบอะทุกคน
ใช่งานนี้ครับ ขนนกดูแบบเป็นขนนกเส้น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 เลยอ่ะ
ใช่
นี่ อันนี้ตัวละครอีกตัวหนึ่ง
หนูยืนไม่ได้ตัดตรงนี้เนาะให้เห็นอย่างนี้เลยใช่ปะ
เดี๋ยวสับไปสับมาก็ได้นี่นี่
หนูยืนได้ปะ แต่หนูยืนได้ใช่ปะมันไม่ถนัดอะ
เทีย ได้ได้เทียจะทำอะไรทำเลย อุ้ย
แล้วก็นี่ทุกคนตัวนี้เท่มากดูดิ
เออมังกรแบบ
เกาะเกาะไอ้นี่อยู่อะ
ใช่มังกรแบบว่า
เนี่ย
มีหินมีอะไรแบบว่าติดมันด้วยอ่ะ
คือคือเท่เลยแหละ
อันนี้ตัวละครตัวผู้หญิงอีกคนนึงเป็นเหมือนแม่มดอะไรเงี้ยเห็นว่าไล่ skill อยู่
นี่เหมือนอะไรรู้ปะ หนังละครที่เป็นแบบไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์ล่าสุด ไดโนเสาร์ภาคล่าสุดอะหนังอะ ก็อดซิลล่ากอดซิลล่า ก็อดซิลล่าที่ปะทะกับลิงอะแล้วมันจะมีตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ตัวกอซิลล่าใช่ไหม
เออเหมือนเลยอันนี้โชว์ไปยังโชว์ไปแล้วใช่ไหม
ชมละนี่นี่นี่ให้ดูตัวนี้ตัวที่ถือขวานแล้วดูขวานดิ โอ้โห detail ดีจัดโคตรเท่อะ
จริง
แล้วแบบเห็นนมเลยอะเห็นหัวนมเลยอะเก็บยัน detail ยันหัวนมอะนี่ข้างหลังมีดาบด้วยสวยมาก
นี่ต่อไปตัวนี้ พ่อเท่าถือไม้เท้า
การ์ดนี่ขออนุญาตยังไม่แกะนะการ์ด
แล้วก็ตัวหลังคอมเมื่อกี้เลยที่หนูบอก
จริงแล้วคือทุกคนจะบอกว่าการ์ดบอร์ดเกมเนี้ยโคตรเยอะ
เดี๋ยวหนูโชว์ใช่เยอะมาก
คือเราอาจจะโชว์แบบคร่าวๆก่อนเนาะ
คือแบบ หนักมาก
หนักมากเนี่ย นี่ลองโชว์กล้องมุมหน้าสิ นี่ทั้งหมด การ์ดบอร์ดทั้งหมดที่เราจะต้องมัน
หนักมากหนูพูดเลยคือหนักมากดูดิ
มาแกะ จริง
อ่ะทุกคนเป็นปึกอ่ะ
map tile นะครับทุกคนมันจะเป็น map สมมติว่าแบบเออขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่ามันจะซ้ำๆกันนะเห็นไหม
นี่เราก็จะมีแบบว่าสถานที่ต่างๆที่เราจะต้องไปสำรวจ
เช่นแบบนี้นี่มันจะแบบซ้ำๆกัน
เอ้ย เราหยิบอันหนึ่งแล้วก็เก็บอันหนึ่งเลยดีกว่าจะได้แบบว่าง่ายไง ไม่งั้นตอนยัดไปทีละ
อันนี้มันซ้ำกัน
อืม
นี่
อ่า
เราจะต้องมานั่งแกะทีละอัน
ใช่เราก็นี่นี่พวกโทเค็นเลือด อะไรต่างๆเนาะ
อันนี้เงิน
เงินเลือด
เหมือนกันนะคะเงินเป็นแบบนี้
อ่าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้กดแบบ miniature เขาก็จะมี standee มาให้ด้วย
อ๋อจะไม่ได้แบบนี้
ใช่จะเป็นแบบนี้แทนเห็นไหมเป็นตัวละครแบบ
อืม
กระดาษอะกระดาษอะ
ขิงจัด
ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ อืม
อ๋อทุกอย่างมันก็ตามราคาเนาะทุกคน
ใช่นี่
แบบว่าอยากได้แบบว่า texture ที่มันดีๆก็
อันนี้ก็หน้าตาค่อนข้างคล้ายๆกันละก็แค่แบบ
ก็ต้องจ่ายราคา ใช่อันนี้เป็นดาวเป็นบ้านเป็นอะไรแบบนี้ปกติเลย
หาอันที่น่าสนใจดีกว่า อืมหาอันที่น่าสนใจดีกว่าอันนี้ไม่เอาละ
อันนี้ปกติละ
ปกติหมดเลยอันนี้แค่ไอคอนโทเค็นไอคอนแล้วก็เลขแต้มเนาะ
นี่ให้ดูนี้ก่อนเห็นไหม
ความเท่
แล้วทุกคนดูนี่บ้าน
โอ้โหเป็นปราสาท
แบบมันต้องมาทำอะไรกันตรงนี้แน่เลยอ่ะ
อ๋อนี่ไงที่รักไอตัวไฟตัวดม
อ่าใช่ใช่ใช่
ตัวน้ำอะไรเงี้ยนี่เห็นไหม
อืมอันนี้เท่สุดอะ
เหมือนเหมือนเราจะต้องเอาพวกนี้ไปวางตรงแมป
ทุกคนอันนี้เท่สุด อันนี้เท่สุดดูใกล้ๆเนี่ยบ้านแล้วดูนี่เหมือนดินน้ำลมไฟเลยอะแล้วแบบธาตุต่างๆอะ
โอ้โห เออ แบบแม่มดรวมกันอะ
เออแล้วนี่คืออะไรอันเนี้ย
ปราสาท
เนี่ย
เออเป็นแคมป์อะไรประมาณนี้ปราสาทตัวร้ายบอส
ดูดิ อันนี้คือลาวาภูเขาไฟลาวา
เอออันนี้น่าเล่นเนาะอุ้ยอันนี้มีแบบว่า portal ด้วยอะทุกคนมีแบบว่าเนี่ย เวท เวทมนต์เราก็มีทายต่างๆเนาะ
อืม อันนี้เหมือนกัน แล้วก็นี่ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
อืมอันนี้ก็เป็นแบบพวก elemental น้ำ
อ๋ออันนี้ก็เหมือนเดิมละ กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรละ
ใช่ไม่ค่อยมีอะไรละ ใช่แค่นี้เอง
มีลูกเต๋า
โอ้ยลูกเต๋าสวยมากเกมเนี้ย เกมนี้ลูกเต๋าสวยมาก
ลูกเต๋าที่เราจะต้องโชว์ทุกคน นี่ ความลูกเต๋า ฟังเสียง
ลูกเต๋านี้แบบว่าดู detail ดิ
ฟังเสียง
detail ดีอยู่นะลูกเต๋าอะ
ใช่ แต่ละสีมันจะไม่เหมือนกัน แล้วดูเลขสี่ เลขห้า
อืม
เอ้ย ดูเต่าอันหนึ่งสีไม่ใช่เลขสี่เลขห้าเห็นปะ แต่ละเลขกันเนี่ย
สีแต่ละสี
อันเนี้ยสีอะแต่ละสีมันไม่เหมือนกัน
อืม
สีเหลืองสวยสุด
นะไว้นี่เลยครับอันนี้ก็แค่กล่องหลักภาคแรกนะครับผมเราไปดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่า
สีไหน อันไหนก็ได้ใช่ปะ
ต่อไปเป็นกล่องนี้กล่องนี้คือกล่อง Deluxe Upgrade ของกล่องเมื่อกี้อ่าอยากรู้ไหมว่ามันอัปเกรดยังไง
อืม เรามาแกะพร้อมกันเลยเพราะเราไม่เห็นเลยอะ
เรายังไม่รู้เลยว่ามันอัปเกรดยังไงเนาะ
เปิดเลยนะ แค่หน้าปกก็สวยแล้วอะ
จริง แล้วกล่องนี้โคตรหนัก
อ๋อที่เราโอ้โหหนักมาก ไม่อยากไอ้นี่ละมือ
โอ้อ๋อนี่ไงที่เราจะต้องต่อตึกออกมา
ว้า ว นี่ อันนี้คืออย่างแรกที่เราเห็น
อุ้ย
ประกอบใช่ปะ
ไม่รู้ว่ามีเหรียญเหล็กด้วย เหรียญเหล็กสามแบบก็คือมีเลขสองใช่ไหมอันนั้นเลขอะไรครับที่รัก
ยี่สิบ
นี่เลขสอง
ยี่สิบบาท
เหรียญยี่สิบเลยเหรอ
เหรียญทองยี่สิบบาท
เว้ยทำไมมีหลายเหรียญจังมีเหรียญหนึ่งด้วยใช่ไหม มีเหรียญหนึ่งปะ
น่าจะเป็นแต้มแน่เลยทั้งนั้นอะ
น่าจะเอาไว้แบบซื้อซื้อของในเมืองอะไรเงี้ย เหรียญหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่ง detail ดีอยู่
เหรียญห้าบาท
แต่เหรียญค่อนข้างเบาค่อนข้างบางและเบา
อืม
ไม่ได้แบบว่าว้าวขนาดนั้นก็จะมีเนี่ยเอาไว้ใส่พวกโทเค็นต่างๆเนาะ
งั้นเก็บเหรียญ โอ้โห มีไพ่นี่เอ้ย มีผ้าสำหรับลูกเต๋าด้วยอ่ะ
อ๋อเออ
เออ เลิศนะ หนูโชว์ให้ทุกคนดูนี่ก่อน
อู้
ผ้าที่เขาแถมมาของลูกเต๋า น่าจะเป็นเก็บบ้าน อันนี้อะไรไม่รู้อะ แต่ว่าเป็นกำมะหยี่หมดเลย ผ้าดีมากเนี่ย
เออผ้านี้รู้สึกดี
ใหญ่มาก ดูดิ
แต่ว่าผ้าเนี้ยเออผ้าผ้าเนี้ยนุ่มข้อดีคือนุ่มข้อเสียคือถ้าโดนน้ำมันจะแบบเปียกง่ายแต่มันจะไม่เหมือนเกมบางเกมที่แบบว่าผ้ามันแบบว่ากันน้ำอะไรเงี้ยเนาะ
นี่ อันนี้อันใหญ่ เปียก อืม
อ่าอันนี้คือโคตรดี อัปเกรดจริงๆนะอันเนี้ยคือปกติแผงตัวละครเห็นปะเป็นแบบกระดาษที่เราเห็นเมื่อกี้เลยอะแต่ตอนนี้มันเป็นแบบว่าสองชั้น มันเป็นสองชั้นขออนุญาตให้ดูให้ตัวเดียวนะยังไม่แกะมานะ
อืม
เนี่ยมันเป็นสองชั้นทำให้เราเวลาวางของอะไรเงี้ยมันไม่กระเด็นไปกระเด็นมา
อืม
จะวางใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเลยสล็อตเข้าไปได้เลย แล้วก็อันนี้ อันนี้คือเราจะต้องประกอบเนาะตัวนี้คือเราจะต้องประกอบ แต่ขออนุญาตยังไม่ประกอบนะ อันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูว่าประกอบแล้วหน้าตาเป็นยังไงนี่
นี่เป็นแบบนี้เลย ในสิ่งที่เราจะต้องมาประกอบที่โชว์ไปตอนต้น นี่ แกะมา มันก็น่าจะเป็นแบบว่า สาม ดี ป่ะ
อืมใช่เป็นเหมือนแบบว่าแท่นวางของ สาม ดี
อืม กล่องนี้ก็จะมีแค่นี้ มีเงินกับไอ้นี่ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ
อืมแต่แต่มันดีตรงที่ว่าเขาให้กระดานมันดีตรงที่ว่าเขาให้กระดานผู้เล่นแบบว่าสอง layer หลาย layer อะทำให้มันไม่แบบว่าของมันไม่กระเด็นไปมาไงเวลามือไปโดนอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีอยู่จบแล้วกับกล่องนี้ไปดูกล่องต่อไปกันดีกว่า
นี
ต่อ่ไปนี่น่าจะเป็นกล่องเสริม
กล่องที่สาม
กล่องเสริมมาครับผมของภาคหลักเมื่อกี้ซึ่งกล่องเนี้ยคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ คือไม่รู้อะไรเลย <laughs> มันดูถามว่า
อ๋อมันเล่นได้หนึ่งถึงสี่คนเลย
ใช่เล่นหนึ่งถึงสี่คนเป็นแบบว่าเหมือนเรา
เจ็ด เจ็ดสิบห้าถึงห้าสิบนาที
เจ็ดสิบห้าถึงร้อยห้าสิบนาที
เออถึงร้อยห้าสิบนาที
อันนี้เหมือนเป็นภาคเสริมที่มีตัวละครหรือว่ามีอะไรมาเพิ่มขึ้นมากขึ้น อืมนี่ดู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 
สวยสวยมาก
สีม่วงเนาะสีม่วงกับเขียวเป็นสีที่ตัดกันอยู่แล้วดีมากเอ้ยแล้วก็มีแบบว่าเป็นปราสาทหัวกะโหลกแล้วดูดิหัวกะโหลกถูกไฟฟ้าช็อตอ่ะ <laughs> อ่า
อย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือปึกใหญ่ๆอีกแล้วคู่มือใหม่มาก
อ่า เหมือนเดิม อันนี้คือแบบว่าเหมือนเดิมเลยเหมือนกับภาคหลักเลย
วิธีอ่ะ
ตัวละครมีเพิ่มมาประมาณ
ก็อ่านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกกลางๆอะ
อันนี้ตั้งใจเรียนกว่าไอ้นี่อะไปโรงเรียนอะนี่ ตัวละครตัวนี้
อ่านเยอะกว่าข้อสอบก็ boardgame เนี่ย
เอ๊ะตัวละครมีแค่ตัวเดียวเหรอเหมือนตัวละครจะมีเพิ่มมาหนึ่งตัวเนาะ
เฮ้ยอันนี้อย่างเท่
เอออู้อันนี้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
เป็นกะโหลกเลยอ่ะ
เฮ้ยดูด
มันเหมือนกันแต่มันซ้ำกันไง
ิ นี่เป็นกะโหลกบินอะทุกคนดูดิเหมือนกระสือเลยอะใช่ปะ เขาเรียกว่าผีกระสือปะที่มีแต่หัวแล้วบินอะเอ้ยน่ารักอะ
นี่
โอ้ยตัวนี้ก็เท่เอ้ย เอ้ย อ๋ออ๋อที่รักโชว์แล้วใช่ปะ
อืม
ผ้ามันแบบว่า
นี่
เออเท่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  นี่ให้ดู Elemental สีเขียว detail มันดีอยู่นะ แบบน่ารักดีอะ พวกนี้ไม่โชว์หรอ
แกะดึงออกมาโชว์แล้ว
พวกนี้โชว์ทุกตัวแล้วอะ
อ๋อมันคนละตัวใช่ปะมันไม่เหมือนกันปะ
นี่ดูตัวนี้เหมือนเป็นแบบว่าหัวหน้าตัวร้ายอะ
เอาออกมาก่อนทีละ
นี่
ดูเหมือนที่รักเลยอ่ะ
อุ้ยเออทำไมภาคนี้มันนี่มันเยอะจังวะ
เดี๋ยวเราโชว์นี้ที่เราเอานะออก
โอ้มีสิ่งก่อสร้างโอ้มีปราสาทด้วย
นี่เป็นไง สองตัว
เอ๊ะอะไรวะ อืมเท่เหมือนกรูดเลยอ่ะ
เออใช่ปะนี่มีหมาป่าด้วย
นี่ช้างแมมมอสแบบจริงจังอ่ะ
หมาป่า
เฮ้ยโอ้โหน้ำหนักน้ำหนักดีเลยทุกคนดูดูจากกล้องหลังยังเห็นเลยว่าเป็นแบบว่าช้างแมมมอสอ่ะให้ดูช้างแมมมอส โอ้โหดูขนมันดิ
เออทำดีอยู่นะ
โคตรเท่อะแล้วดูขนมันอยากดูตัวนี้
เขาเก็บเงามาให้อ่ะอ๋อ นี่
โอ้ยมังกรหลายหัว เออเท่มาก
หลายหัวจริงทุกคนดูดิ
โหใครใครได้เกมนี้ไปนี่โคตรฟินอะบอกเลยนะโคตรฟินอะ
ถ้าเล่นนะฟินแต่ถ้าได้มาโชว์ก็
ก็ฟินอยู่
ก็ฟินระดับหน่อยแต่ว่าไม่มาก
นี่ปราสาทหัวกะโหลกดูดิ detail แบบว่าดีมาก
เฮ้ยถือมิดิโต้
ถืออะไรนะ
โชว์ยัง มิดิโต้
มีอะไรนะ
มีอีโต้ ก็มีอีโต้ไง เนี่ยถือมีดอีโต้ด้วย ดูดิ
ปราสาทโชว์ไปแล้วใช่ปะไอ้เนี่ย
ยัง ดูดิ อันนี้เลิศอะ
อืม จริงตัวนี้ตัวนี้เท่สุดเลย ดูแบบน่าเกลียดสุดอะ เออนี่เราก็มีปราสาทเล็กๆอันนี้ด้วยนี่ อันนี้ detail ดีเหมือนกันแล้วแหลมนะแหลมนะเนี่ยโอ้ข้างบนก็มี detail ด้วย
เฮ้ยมีสิ่งที่แอบไปอยู่ มีทุกเกมนะคะ ก็คือต้องเป็นนกอะ
นกตัวเล็กๆที่มีแท่น
นกตัวเล็กๆแบบอีกาอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบมีโบยบินอะ คือทุกคนต้องใช้นกอะ
จริง
ไม่เคยเห็นนะว่าเกมไหนไม่มีนกอะ
เกมไหนไม่มีนกอ่ะลูกเต๋าก็จะมีสามอันที่เพิ่มมา ประมาณนี้
แล้วอันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ขออนุญาตยังไม่แกะนะคะ
พวกการ์ดต่างๆขออนุญาตยังไม่แกะนะเพราะว่าเดี๋ยวกลับเก็บกลับไปเนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่นอนเดี๋ยวงง
แกะตอนเล่น
แกะตอนเล่น
แต่ว่าเล่นเมื่อไหร่
ก็เล่นประมาณปีหน้านะฮะ
ปีหน้าแบบสิ้นปี
เขาให้ถุงมาแบบเยอะมากเลยภาคที่แล้วก็ให้ถุงมาเยอะมากเอาไว้ใส่พวกโทเค็น
เออถุงแบบนี้หนูมีเยอะมากนะ
น่าจะเอาไว้ใส่แบบโทเค็น
ใช่ไหม ถุงนี้คือมีเยอะมาก
เนี่ยโอ้โหดูดิ นี่ cardboard เพิ่มเติม <laughs> ดึงกันทำไมนี่ฮะ อันนี้น่าจะเหมือนอีกอันนึงแหละ แบบว่ามี map มีอะไรประมาณนี้เนาะ ดูกล่องที่แล้วก็ได้ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกันไม่ได้มีอะไรว้าวมาก
อืมมันน่าจะเหมือน
ไอ้ว้าวสุดคือไอ้พวก miniature พวกนี้เลย เท่มาก
ส่วนมากก็จะเป็นตัวละครเนาะที่มีเพิ่มขึ้นมา
แค่ไอ้ดึงกล่องไปให้หน่อย ถ้าเป็นตัวละครหรือว่าพวกบอสต่างๆที่เราจะต้องสู้อะไรเงี้ย หมดแล้วกับกล่องนี้ เราไปดูกล่องต่อไปกันอีกเลยดีกว่า ต่อมาไปมาที่ตัวเด็ดของเกมนี้ก็คือภาคใหม่ภาคเสริมใหม่ Cruel Frost เป็นแบบว่า
อืม
น้ำแข็งอะ เห็นแบบแมงมุมน้ำแข็งพี่ก็แบบโอ้โห
อันนี้วูล์ฟเวอรีนมะเนี่ย
เออเหมือน Winter Soldier ผสม Wolverine เลย กล่องนี้ก็มีน้ำหนักเหมือนกันให้ดูหน้ากล่องโคตรเท่โอ้โหเป็นไง
เหมือนตัวไอเนี่ยเอเลี่ยนแบบเห็บอะเหมือนเห็บอะคนแบบแบบว่าคนขี่เห็บอะ เห็บหมัดอะเห็บหมัดหมาเหมือนเลยอันเนี้ย เหมือนอยู่นะ
เหมือนนิดนึง
เห็บตัวใหญ่ๆอะ
อ่าไหนดูซิโอ้กล่องผมไม่แตกเนาะมีคนแบบกล่องแตกด้วยอะไรเงี้ยค่อนข้างน่าเสียดาย
เคยเห็นว่าเห็บตัวใหญ่ๆอ่ะโชว์ก่อนหนึ่ง
อืมอันนี้มีตัวละครเฮ้ยทำไมตัวละครกล่องนี้ถึงแพ็คมาให้ดี
ทุกคนคือแบบหนูอยากทำอะไรรู้ปะ อยากเอา คู่มือทั้งสี่กล่องเนี่ยห้ากล่อง
มารวมกัน
มารวมกันแล้วก็ดูซิ คือทั้งหมดเกินนะเกินร้อยหน้า
โอ้พี่ว่าแค่กล่องเดียวก็สองกล่องก็เกือบเกินแล้วอะ
เนี่ยโคตรเยอะอ่ะ มันคือตัวหนังสือทั้งหมดที่เราต้องอ่านอ่ะ
จริงแล้วถ้าใครไม่ใช่สายอ่านหรือว่าไม่ใช่สายเกมเนี้ยก็
แต่ว่ามันอ่านง่ายนะมันไม่ได้แบบไอ้นี่ขนาดนั้นอะ
อ่ะมันไม่ได้ดูแบบ
อ่ะมันไม่ได้ดูแบบ
เยอะ ลายตานี่
อ่ะมันไม่ได้ลายตามไม่ได้อัดกันขนาดนั้น
ตัวละคร น้องเอเดรียนนี่ฮัสเซียนที่บอกว่าเหมือน Winter Soldier ผสมวูล์ฟเวอรีน ยูซารีนะครับเป็นเหมือนแบบพวกเผ่าอะไรสักอย่างแล้วก็มี ซาฟิรินะครับผมซาฟิรินี่
นี่ไงเห็บ
นี่อี น่าเกลียดมากโอ้โหลูกเต๋า ทีนะ ลูกเต๋าใหญ่มาก
เห็บ
ดูลูกเต๋าดิทีนะ
เฮ้ยลูกเต๋าสวยนะ
ดูเลยกล้องยังเห็นใหญ่เลยดูดิ
สวย
ลูกเต๋าใหญ่มากเลยนะเต็มมือมากเต็มไม้เต็มมือมากอันนี้คือเอาแบบว่า ทอยทีเดียวโต๊ะแตกอ่ะ
ไหนเอานี่ถ่ายให้
อืมมีช่องทอยเต๋า
เสียงคือแบบ อ่ะเด็ดๆทุกคนนึกไม่ออกเอามาขอเทียบ เทียบเร็วเอามาอันนึง หนูเทียบให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนทุกคนดูนี่ เทียบความใหญ่ของลูกเต๋า ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าที่หนูพูดว่ามันใหญ่ไหมก็นี่
อุ้ยเดี๋ยวดูลูกเต๋าสีม่วงดิ นี่ ลูกเต๋าสีม่วงมีความเฟดๆจากดำไปม่วงอ่ะโคตรเท่
เมื่อกี้ให้ดูเห็บตัวเล็กไปแล้วมีเห็บตัวใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวให้ดูนี่ เฮ้ยเหมือนตัวแบบเอเลี่ยนนั่งอ่ะ เข้าใจปะ
อืม น่าเกลียดอยู่นะเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้อะ ตัวน้ำแข็ง
อ่า Elemental ใหม่ เพราะว่าภาคนี้เป็นน้ำแข็งไงก็ต้องมีตัวน้ำแข็งอยู่แล้วใช่ไหม
นี่ แมงป่อง
แมงป่องเหรอ
แมงป่อง
โอ้ยน่ารักอ่ะเท่อ่ะ
หมาอุ้ยหมามีสองหัวอุ้ยหมาป่าสามหัว
อันนี้เหมือนซอมบี้เลยอ่ะ ถามจริง
หมาป่าสามหัว
ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่
เอออันนี้เท่อะใครเคยดู Resident Evil ปะ มันคล้ายๆหมาป่าในนั้นเลยอ่ะ
แต่อันนี้มังกรสามหาง ชีนเมื่อกี้หมาป่าสามหัวมังกรสามหางว่ะ
เจ
ดูดิ
เออเอ้ยอันนี้เหมือนกิ้งก่าเลยอ่ะ กิ้งก่าตัวน้อย
เฮ้ยงูแผ่แม่เบี้ยงูเห่าแผ่แม่เบี้ย ดูดิ คือนี่แผ่แม่เบี้ยอยู่แล้วเนี่ย ฉกเลยอะ
ๆนี่ตัวใหญ่
สุดท้ายแล้วก็ต้องมีพ่อมดปราบเซียน
อ่ะแล้วเธอไปละ <laughs>
นี่ก็เลย
นี่คือบอสของภาคนี้โอ้โห detail ดีมากอ
เห็บี เห็บตัวใหญ่
ขนลุกเลยอะดูขนพี่ดิเสีย
เห็บตัวใหญ่
ขนลุกเลยอะโคตรน่ากลัว
นี่เห็บใหญ่ทุกคนดู
เป็นราชินีแมงมุมอะ
คน อันนี้คือคนนะ นี่นี่อยู่ข้างหลัง
โอ้โห
มองแบบนี้มองแบบนี้อ
ขนลุกจริงี ที่รักทุกคนพี่ดิ เอ้ย
อย่ากลัวไม่งั้นจะเล่นได้ไง
น่ากลัวมาก
อุ้ยอันนี้เท่อะเหมือนไอ้นี่เลยอะเดอะนันอะ
โชว์ทีละตัวไหม
เดอะนันปะ
โอ้โหอันนี้เหมือนมูนไนท์เลยอะ อุ้ยมิโนทอร์ใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรอะตัวแบบว่าหัวกระทิงอะ
อื มอันนี้สวย
โอ้โหโอ้โหดูปีกดิ detail ปีกโคตรดีอะ นี่อันนี้หัวกระอันนี้หัวกระทิงนะแล้วถือค้อนใหญ่ๆอะโคตรเท่อะ โอ้โหอันนี้แบบว่า ตัวละครแต่ปกติมันไม่เคยใหญ่ขนาดนี้ไง
อืม
แต่เกมนี้คือตัวละครใหญ่มากโคตรฟินอะ
อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้อะ เหมือนกิ้งก่าปะ
อ๋อเหมือนนักรบกิ้งก่าเนาะ อ๋อนี่ไงไอตัววูล์ฟเวอรีนอะ
เอ้ยมีนี่ด้วยนะโล่
โล่เป็นรูปแมงมุมด้วย
อ๋อเท่อะ
เออนี่นี่นี่ตัวละครในตัววูล์ฟเวอรีนอะ นี่แล้วอยู่ขึ้นบันไดด้วยนะ นี่แล้วมี เออนี่เท่เว้ย
นี่อันนี้เฉยๆนะสำหรับโนอะเพราะมันมีอันที่ว้าวกว่านี้แล้วอะ
ตัวต้นไม้ ตัวต้นไม้
เหมือนโชว์ด้านบนนะที่รักโชว์ด้านนั้นไปเลยสลับกันอืม
หืมอันนี้เหมือน
ตัวนี้ก็เฉย
อันนี้เหมือนเครเว่นเลยอะทุกคน ดูดิเป็นแบบว่าเหมือนคนแบบป่าคนป่าคนโหดอ่ะ
ๆอ๋อมันเหมือนกันนี่หว่าอันเนี้ยเหมือนกัน
อ่าสามตัวนั้นเหมือนกันอ่ะเหมือนกันหมดเลยมีแค่ตัวนี้ที่ไม่เหมือน เฮ้ยถือแส้ด้วยว่ะ
เออแล้วยี่เหมือนเหมือนสมองเลยอะ นี่ถือแส้เห็นปะ
นี่
โซ่แส้กุญแจมืออันนี้
ตัวแบบแม่มดโหดๆ detail แบบว่าด้านหลังดีหมดเลยนะ
นี่ คือเห็นอะไรพวกนี้แล้วนึกถึงไอเนี้ยเขี้ยวกุดอะมังกรอะมังกรในเขี้ยวกุดหลายๆตัว
อ๋อ
ที่ไปช่วยกันอะ
อ๋อ
เหมือนปะ
เออเอ้ยนี่ดู ตัวยิงธนูทุกอย่างดูดิธนูใหญ่มากโคตรเท่อะ
หมดยังอันเนี้ยโชว์หมดยัง
พวกการ์ดเอ้ยพวกพวกโชว์หมดแล้วการ์ดไม่ต้องโชว์แล้วครับพี่รัก
ไม่ไม่ไม่จะให้ดู
นี่ตัวธนูเท่มาก
นี่อันนี้คือการ์ด
ข้างล่างอ่ะเป็นการ์ดบอร์ดเหมือนเดิมเนาะขออนุญาตไม่แกะเหมือนกันนะ
เออใช่การ์ดบอร์ดเหมือนเดิม
ไปดูกล่องสุดท้ายกัน ความจริงกล่องเนี้ยมันก็จะเหมือน กล่องเมื่อกี้แหละที่ตัวละครอ่ะจะหนาขึ้นอะไร
ต่อมาที่กล่องนี้
นั่นจะมีแผงตัวละครที่หนาขึ้นอะไรประมาณนี้ นี่ให้ดูพอสร้างเสร็จแล้วอ่ะมันจะออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ เอาไว้วางพวกแบบ item อะไรต่างๆอ่ะที่แบบว่าเราจะต้องไปซื้อในเมืองอะไรประมาณนี้เนาะ
อ๋อแต่ละกล่องคือไม่ต้องเอามาเล่นรวมใช่ปะ
ไม่ไม่อันนี้คือตัวอัปเกรดสำหรับกล่องเมื่อกี้ส่วนไอ้กล่องเมื่อกี้อีกอันนึงอ่ะเป็นตัวอัปเกรดสำหรับกล่องแรกเป็นแค่ตัวอัปเกรดเฉยๆก็ต้อง
อ๋อถ้าจะเล่น ก็ต้องเอาทั้งสองกล่องออกมา
ใช่ เพราะว่าอันนี้มันดีอู้อันนี้ใส่มาให้เป็นแบบนี้เลย
อือ
อ่าเพราะว่า
เอานี้ออกก่อนเอานี้ออกก่อน
อ่า
โอ้
กล่องนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะถุงผ้า
อันนี้มีแบบเมื่อกี้
ถุงผ้าเนาะถุงผ้า
อ๋อ อัปเกรด เพราะว่าเมื่อกี้หนูเห็นแบบนี้ แต่ไม่ใช่แบบเนี้ย อ่ะ ที่หนูโชว์อ่ะ
อ่าใช่เป็นกระดาษปกติ
เป็นกระดาษปกติอันนี้จะมามีร่อง
ไม่มีร่อง โอเคกล่องนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าทุกอย่างก็เหมือนกับ
ถุงก็แค่เป็นสีฟ้า
ใช่แล้วก็เอ่ออะไรนะ
อืม ไม่มีอะไร
ไอ้ตึกที่เราจะต้องไอ้นี่อ่ะ
แต่เขาทำมาดีมากเลยอะกล่องอะ
อืมอ่ะวางกลับไปเลยครับกล่องนี้มีแค่นี้ทุกคนเราขออนุญาตไม่โชว์เยอะกล่องนี้มีประมาณนี้อ่ะมากล่องสุดท้ายของเรา Necromancer Kit นะครับ Necromancer Kit เหมือนเป็นแบบว่าตัวละครอัปเดตเนาะ
นี่กล่องสุดท้ายของเรา
อ่าน่าจะเป็นแบบว่าเหมือนรอบแรกมีพิมพ์ผิดอะไรประมาณเนี้ยตัวเนี้ยก็จะเอามาอัปเดตกับไอตัวเก่าซึ่ง
ผิด อันไหนพิมพ์ผิด
ไอกล่อง
กล่องหลักเหรอ
ตัวละครตัวเนี้ยน่าจะเป็นกล่องภาคเสริม
อ๋อ ก็เลยต้องทำอันนี้มาแก้
ใช่มาแก้แล้วคนที่แบบว่ากดมารอบแรกอะงงมากนะคนที่ซื้อมารอบแรกอะไม่ได้ตัวนี้ไปคืองงปะทำไมถึงไม่ให้คนที่กดมารอบแรกด้วย
อืม อืม เออ ทำไมอ่ะ
ใช่ไหมควรรับผิดชอบใช่ไหมเพราะตัวเองพิมพ์ผิดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคือไม่มีมาให้นี่เห็นไหมื
อ่า อ ม
มันก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยไอตัวละครตัวเนี้ยแหละ
ลูกเต๋าคือเขาทำมาค่อนข้างลายเดียวกันนะทุกคน แต่แค่แบบว่าคนละสี
อืมอันนี้จะเป็นประมาณนี้
อ๋อ เหมือนเราก็แค่เอากล่องนี้ไปลงกับกล่องหลัก
ใช่ไปดูกล่องภาคเสริมอันนั้นแล้วก็ทายก็มีประมาณนี้สำหรับตัวกล่องแก้เนาะ
อืม
ไม่มีอะไรแต่ว่าแต่มีลูกเต๋าสีดำมาให้ด้วยก็ดีอยู่
ไม่สีเขียว
สีเขียวดำไง
นี่เหมือนกันเลย แต่แค่เป็นแบบเดี๋ยวสีเหลืองสีฟ้า
ใช่
มีสีเขียวเพิ่มมา
อืมแค่นี้เองเอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วกับคลิป Unbox Euthia All In ไปเลยครับผมทั้งหมดจุกๆไปเลยห้ากล่องเป็นไงสวยไหมทุกคนถ้าสวยแบบคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยว่าแบบเออตัวไหนสวยชอบก่ล่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษ
Unbox ใช ใช่รู้สึกว่าแบบภาพสวย
หรือว่า
art สวยแล้วก็แบบอะไรนะ ไม่ได้ art สวยสิ หมายถึงว่าตัวละครที่ได้มาเขาเก็บรายละเอียดดีมาก เพราะว่ามันทำเป็นเงาให้เราด้วย
อ่าใช่เก็บแบบลงเงามาให้แล้วแล้ว
ใช่ แล้วถ้าใครมีเกมนี้เหมือนกัน คอมเมนต์มาดูหน่อย อยากรู้ว่าใครมีบ้างแล้วกด all in มาหรือเปล่า
อ่าใครมีว่า กด all in มาหรือเปล่าหรือบอกว่ามีภาคเก่าแล้วเพิ่งมาลงกับภาคใหม่อะไรประมาณเนี้ยก็มีอยู่เหมือนกัน
เออ ใช่ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ
อืม สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้
ใช่ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วเราจะมา unbox เกมใหญ่ๆแบบนี้มาให้อีกแน่นอนในอนาคต
ใช่
ฉะนั้นกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเราสำหรับวันนี้แค่นี้นะบ๊ายบาย
ใช่